สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับทรัพย์ของปุ๊ก วันนี้จะนำเสนออาคารพาณิชย์ 4 ชั้นนะคะ ติดถนนเพชรบุรีตัดใหม่เลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะตั้ง 28.8 ตารางวานะคะ เพราะว่าย่านนี้เขาขายกัน 15 ล้านเนี่ยจะแค่ 14-15 ตารางวาเท่านั้นนะคะ สามารถลองสำรวจ survey เช็คได้เลยนะคะทำเลทองใกล้เรือนเพชรสุกี้ค่ะ เหมาะค้าขายหรือทำธุรกิจใดๆก็ได้นะคะ มาค่ะ ปุ๊กจะพาเข้ามาดูในอาคารกันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ ซึ่งอาคารนี้เดิมก็ยังเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะ ทั้ง 4 ชั้นเราแบ่งเป็นห้องๆนะคะ ผู้เช่าเต็มเลยค่ะ ก็จะมีห้องละ 3,800 บาทนะคะ และราคาห้อง 4,800 บาทนะคะ ห้องละ 5,000 ส่วนด้านนี้นะคะเป็นด้านหลังของอาคารนะคะ อาคารตึกนี้นะคะจะค่อนข้างลึกมากทีเดียวค่ะ พื้นที่ของความยาวตั้ง 28.8 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 4 เมตรค่ะ มาค่ะ มาดูชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนเราก็จะแบ่งเป็นห้องห้องเป็นสัดส่วน ผู้เช่าก็อยู่เต็มค่ะ ส่วนมากเป็นคนวัยทำงานนะคะ อยู่ที่ทางผู้ซื้ออยากจะรีโนเวทใหม่เป็นโชว์รูมหรือทำธุรกิจหรือเป็นโฮมออฟฟิศใดๆก็ได้นะคะ หรือถ้าต้องการที่จะลงทุนต่อกิจการได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าผู้เช่าเต็มอยู่แล้วค่ะ นี่คือสภาพของชั้นบนและบันไดนะคะ ซึ่งอาคารนี้จะโครงสร้างค่อนข้างหนาแน่นแข็งแรงนะคะ ก็คือจะค่อนข้างสภาพดีทีเดียวค่ะ กับทำเลทองติดถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ ย่านนี้แทบจะไม่ได้ขายกันเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าเป็นทำเลทองนะคะ นี่คือภาพที่ถ่ายจากสะพานลอยนะคะ ส่วนที่จอดรถนะคะของตึกแถวย่านนี้เนี่ย ตรงเรือนเพชรสุกี้เขาจะมีที่ให้บริการที่จอดรถนะคะ สามารถติดต่อเช่าได้นะคะ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงคือ เอ็มควอเทียร์ นะคะ เทอร์มินอล 21 นะคะ สมิติเวชค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒ MRT เพชรบุรี แล้วก็ทางด่วนพระราม 9 นะคะ อย่างไรราคาตอนนี้นะคะ เจ้าของเดิมทีขาย 16 ล้านนะคะ ตอนนี้เราขายแค่ 15 ล้าน8แสนเท่านั้น ถ้าสนใจจริงๆติดต่อปุ๊กได้นะคะ เพื่อมาชมอาคารกัน หากถูกใจคลิปนี้นะคะ รบกวนกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับปุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ